ครับก็สวัสดีครูบาอาจารย์เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับทุกๆท่านนะครับผม พอดีไป ค้น กระตาหมากเก่าของ บรรพบุรุษนะครับ ก็เลย ก็ไปเจอเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญจอบนะครับ เหรียญจอบใหญ่ ก็เลยว่าจะเอามาทำเป็นคลิปมาฝากกันได้ชมกันนะครับ ผมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ระหว่างพระ ชาวบ้านนะครับ ของคนอื่นเขานะครับ เช่นเซียนดังอย่างนี้ครับ กับพระชาวบ้านแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ผมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วค่อยมาดูกันครับผม ครับแล้วก็มานะครับว่าเป็นอย่างไรครับสำหรับพระบ้านๆนะครับ ผม ซึ่งก็เป็น เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ แห่งวัดบางคลานนะครับ ผม แห่งเมืองพิจิตรครับผม ครับเราก็มาดูกันครับ ผมว่าพระผมนี้แตกต่างจากพระเซียนอยู่นะครับ ผม แตกต่างหลายๆอย่างอยู่นะครับ ดูพูดง่าย ก็เรียกว่า จะเข้าข้างตัวเองนะครับแค่ตาเปล่านะครับ ผม นี่ครับดูหน้าตานะครับ เหมือนมีชีวิตนะครับ ผม เหมือนคนจริง ๆนะครับ ดูหน้าตานะครับ ผม หรือว่าจะซูมมากกว่านี้ครับ หรือว่าจะให้ส่องกล้องซีเวครับ ครับ ก็กลัวภาพมันจะแตกมันจะเบลอนะครับ ขนาดนี้ก็พอดีครับ ตอนแรกผม ไปค้นดูนะครับกระตาหมากเก่า ของ คุณยายนะครับ คุณแม่นะครับ ผม แล้วก็คุณย่าด้วยครับ ที่เป็น ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ ผม ก็ไปค้นดูนะครับ โอ้ เปื้อนดำไปหมดแล้วครับ ก็เลยมาขัดมือนี่แหละครับ ขัดแล้วก็ล้างนิดหน่อยครับผม <coughs> โอ้เสียงแหบ <coughs> ไม่รู้อะไรครับทำเป็นคลิปเป็นเสียงแหบเลยครับ <coughs> ก็คงไม่ว่ากันนะครับ ผมครับ อาจจะเสียงไม่ชัดเจนนะครับ ผม พอพูดหน่อยมันก็ไม่เหมือนพูดเล่นเนาะถ้าพูดเล่นนี่โอเคอยู่ครับผม ครับ แล้วก็มาพูดเรื่องพระกันต่อนะครับ พอดีมาปัดฝุ่นนะครับ ก็เลย พระมันก็ ภาพก็แปลกๆนะครับ ดูโลก ความงดงามนะครับ องค์พระท่านนะครับ จะงดงามมากๆเลยนะครับ ผม รู้สึกว่า แปลกกว่า พระทุกๆท่านที่ทำในคลิปนะครับผม อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ขอบนะครับ ขอบของเหรียญนะครับ ขอบของ ที่ทำ อันนี้ท่านนะครับ ดูแล้วมันมีมิตินะครับผม มันงดงามนะครับ มันมีมิติกว่ากันอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมไปเอาอะไรมาชี้นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ที่รอให้ช้านิดนึงครับผม <coughs> I love you you love I ครับ โทษนะครับ บ้านโบราณก็อย่างนี้ครับ ห่างไกลกันนิดหนึ่งครับจะเอาอะไรก็ โอ้ ไกลนิดหนึ่งครับ คือว่าจะเอามาชี้ให้ดูนะครับ ดูกล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับผม ถ้าใกล้มากกลัวภาพแตกครับ ไม่ใช่ภาพแตกนะ ภาพครับ นี่ครับความแตกต่างครับ รู้สึกว่าสวยครับ ดูตามเหรียญนะครับ สวย ดูมีมิตินะครับ มิติ ก็ดูเม็ดไข่ปลาครับ คมชัดเลยนะครับผม คมชัดนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ คมชัดครับ ดูแล้วสวยครับผมก็ว่า ขนาดพระบ้านๆนะครับ ไม่ได้สังเกตดูนะครับ ก็เลยพอมาดูสังเกตใหม่ก็ รู้ว่าสวยครับ ถ้า ส่องกล้อง 10x นี่ก็ จะชัดกว่านี้อยู่ครับผม พอดีผมก็ไปส่องกล้องอะไรที่ผมซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับ ที่ 1000x นะครับ แต่มันจอเล็กนิดเดียวจอแค่7 นิ้วเองนะครับ มันก็ดูแล้วมันก็ไม่อันเท่าไหร่ ดูเม็ดไข่ปลานะครับ ชัดครับ แต่ละเม็ดนะครับ ชัด สวยนะครับ นี่ครับชัดแต่ละเม็ดนะครับ ไม่ตื่นไม่เบื่อนะครับถือว่าสวย ชัดครับ ก็เราดูหน้าตาท่านนะครับ เหมือนมี มิติครับเหมือน มีชีวิตนะครับ ไอ้อย่าง เพิ่นบอกว่า ดูพระก็ต้องดูหน้าตาก่อนนะครับ แล้วก็ความละเอียดนะครับ นี่ครับความละเอียดครับ จะลึกครับ ลึกแล้วก็ใบหูนะครับ หูมีครับยาวเลยนะครับ นี่ครับยาวเลยนะครับ ยาวเลยนะครับผม นี่ครับ มี มิติครับจดบ่าเลยนะครับหูครับ นี่ครับ จดบ่าเลยนะครับผม นี่ขนาด ถ่ายธรรมดานะครับไม่ได้ส่องกล้อง 10x นะครับ หรือจะลอง 10x ดูว่าครับเดี๋ยวเอา ธรรมดานี้ก่อนนะครับรายละเอียดก่อนนะครับผมนี่ครับสวย ดูมีมิตินะครับ เหมือนท่านมีหนวดด้วยนะ <laughs> ล้อเล่นครับครับครับ ความเก่านะครับ อันนี้ครับผมดูหน้าตานะครับ คมชัดลึกนะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับ ลึกครับ ลึกมากๆเลยครับ ดูหูนะครับ หูท่านนะครับ ละเอียดครับ นี่ครับหูละเอียดจดบ่าเลยนะครับผม นี่ครับ ดู มากเข้มเลยนะครับเหมือนคนมีหนวดเลยนะครับ <laughs> เหมือนท่านมีหนวดนะครับแต่ก็เป็นปากท่านนะครับผม ดูแล้วผมยัง นึกไป ก็คมชัดดีเหมือนคนจริงๆนะครับเหมือน ดูสิครับ เหมือนมีชีวิตชีวานะครับผม นี่จะเป็น นี่ครับความคมชัดนะครับดูสิครับ ชัดมากๆเลยครับ ผ้าจีวรท่านนะครับผมบอกง่ายครับผ้าคลุมเพิ่นนะครับ คมชัดครับ ดูมีมิตินะครับผม และก็ตรงนี้ครับตามที่ผมดูหลายๆท่านพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเส้นจีวรท่านตรงนี้นะครับ นี่จะเป็น ชาย เดี่ยวนะครับผม ชายเดี่ยวครับ ถ้าเป็นแตกตรงนี้จะว่าเป็นชายคู่นะครับ ชายคู่ ผม นี่ครับนี่เป็นชายเดี่ยว ชายจีวรของท่านนะครับเดี่ยวครับ ถ้าชายคู่นี้จะแตกตรงนี้ครับตัดตรงนี้ตามที่ อาจารย์หลายๆท่าน เซียนดังที่พูดถึงนะครับผม นี่เป็นชายเดี่ยวนะครับ ส่วนมากพิมพ์นี้หาไม่ค่อยเจอนะครับผมจะหา ชมได้ยากมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับผม นี่ครับสวยครับสวย ดูไปแต่ละจุดนะครับสวยครับ เหมือน มีมิตินะครับผม พระชาวบ้านนะครับ มีมิติมากๆนะครับคมชัด สวยครับ แล้วก็ดูมาด้านล่างนี้ครับผม มีไข่ปลานี่ก็สวยครับ ก็มาตรงนี้ครับ ขนาดไม่ได้ส่องเลยครับ กล้องธรรมดานะครับผมดูขา ท่านนะครับ ดูผ้า คลุมเพิ่นผ้าจีวรเพิ่นคือว่านะครับ คมชัด คมกิ๊บ นี่ครับคมเป็นริ้วเป็นริ้วเลยนะครับผม นี่คมเลยนะครับ เป็นริ้วเป็นริ้วนะครับผม แล้วก็ มีแหลมเข้าไปเลยครับ ตรงเท้าท่านนะครับแหลมเข้าไปข้างในเลยนะครับผมนี่จะเป็น เส้นรอบในนิเตียครับจดพอดีครับ ตามที่ เซียนหลายๆท่านอาจารย์หลายท่าน ก็พูดถึงนะครับ ทีนี้ก็ เข่าท่าน นี่ก็ เท้าท่านนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ โอ้ถือว่าคมจิ๊บนะครับ หาชมได้ยากนะครับสำหรับ คมชัดขนาดนี้นะครับ นี่ก็เข่าท่านนะครับ นี่จะเป็นขอบด้านในนะครับ ด้านในยังคมจิ๊บอยู่นะครับผมมีขอบด้านในนะครับ มีขอบด้านในนะครับ ขอบครับมีครับ บางคนบอกว่าขอบไม่มีไม่ใช่นะครับ มีนะครับ มีขอบสันนูน เป็นสัน คมจิ๊บนะครับ ขอบด้านในนี่ครับ มีครับ นี่ครับขอบท่าน ก็มาหายตรงนี้ครับ ทีนี้เราก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ เส้น จีวรท่านนะครับผ้าคลุมเพิ่นประมาณนะครับ นี่ครับคมครับ เพราะว่า พระบ้านๆเราทำมันคมจิ๊บอย่างนี้ครับ ขนาดพระคนดังๆนี่ผมดูคลิปหลายๆท่านนะครับก็ไม่คมเท่าปานนี้นะครับผม นี่ถือว่าคมนะครับ ถ้ากล้อง จีเมกใกล้ๆนี่ครับคมมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแต่อย่างอื่นครับดูขนาดใบหูนี่ก็โอ้โห รู้กันเลยนะครับผม นี่ครับ สวยครับ มีมิตินะครับ นี่ครับคมนะครับคม เจ็บนะครับ นี่พลิก ตะแคงหานี่ยิ่งคมมากเลยครับ เวลาเราส่องนะครับ เราตะแคงหานะครับ จะคมนะครับ แล้วก็คอนี่ก็ลึกนะครับ คางท่านนะครับ ถือว่าลึกครับลึก นี่ครับ พระบ้านๆนี่ คมชัดมากๆนะครับ นี่เขาเรียกว่าพระบ้านๆนะครับ นี่ครับดูมิติครับ พูดง่ายๆเหมือน มีหนวดนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับเป็นคราบนะครับครับ ความเก่านะครับ แต่ว่าผมว่าพระองค์นี้นี่ ตั้งแต่คุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายมีไว้นี่ไม่ได้ใช้นะครับผมว่าท่านจะเก็บนะครับ ก็เลยไม่ได้สึกอะไรมากนะครับผมแต่มี คราบ ฝุ่นอะไรแต่ต้องมีอะไรจับนะครับก็เลย เลอะเทอะเปื้อนไปหมดนะครับ ทีนี้ก็มาล้างแล้วก็ถูออกบ้างนะครับมือนี่เราถูครับผม ก็เลยเป็นสภาพนี้ครับ ทีนี้เราก็มาดูข้างทีนี้ครับ ข้างนี้ งานหล่อเนาะมันก็ต้องมี ประกบกันนะครับ ตะเข็บนะครับพูดง่ายๆ กับงานหล่อธรรมชาติไหมครับ ไม่มีการ แต่งเติมเสริมแต่งนะครับธรรมชาติเลยครับ คือแท้แบบธรรมชาติ นี่ครับ แท้ธรรมชาติคือชนวนนะครับ ชนวนในการหล่อนะครับ ครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ ผมเป็นคนเจอครั้งแรกนี่ครับ รู้สึกว่าปัด ถูๆดูนะครับรู้สึกว่าเงาแวบๆตกใจหมดครับนึกว่าเป็นทองคำ <laughs> ดีใจหมดเลยครับนึกว่าเป็น เผื่อคนโบราณครับสมัยนั้นทองมันก็ยังไม่มีราคาเท่าไหร่นะ คือทองเงินทองแล้วมันจะ เงินโบราณทองโบราณนะครับ ก็ไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับ ก็อาจจะรอพระ นี้ได้นะครับนี่แหละครับผมเห็นครั้งแรกครับด้านหลังแวบๆรู้สึกว่ามัน สะดุดตานะครับ แล้วเฮ้ย ใช่เนื้อทองคำหรือเปล่านะ นี่ครับนี่เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหลัง ธรรมชาติ ในการหล่อโบราณ หล่อบ้านๆแต่ว่า คมชัด พูดง่ายๆเป็นองค์ครูได้นะครับผมว่านะครับเป็นองค์ครูได้นะครับสำหรับ พระองค์นี้นะครับผม นี่ครับสวย อีกอย่าง ผมว่า คือท่านจะไม่เรียบเกินนะครับ ก็จะมี บูดบูดเบี้ยวๆด้วยนะครับเพราะว่าก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าทองคำนี้ บางครั้งมัน ทองคำมันจะนิ่มเนาะเวลานะครับมันจะนิ่ม ในการแข็งตัวก็อาจจะไม่เหมือนใครนะครับอาจจะนิ่มกว่าเพื่อนก็กลายเป็นไม่เรียบเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ มีขูขาขาบ้างนะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับผม นี่ครับ คลาสสิก ดูธรรมชาติดีนะครับ ทีนี้มาดูตรงที่ หูห่วงท่านนะครับ ก็จะโค้งงอมานะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นอย่างที่เห็นหลายๆคนนะครับหลายๆท่านที่ทำในคลิปนะครับ อันนี้จะแต้มข้างในครับ ผมดูเลยนะครับรู้สึกว่าจะแต้มข้างในนะครับ รู้สึกว่าฝีมือมากๆครับ ซ่อน แอบซ่อนนะครับ ซ่อนแต้มข้างในนะครับ ก็เลยไม่เห็นเป็นอะไรแบบอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เห็นมีประกบลงมาแค่นั้นเอง แต่ซ่อนครับซ่อนดูแล้วคลาสสิก ธรรมชาติดีนะครับ แต้มข้างในนะครับ ฝีมือครับฝีมืองานฝีมือจริงๆ นี่ไม่ทำเด่นอะไรให้โชว์อะไรมากมายนะครับ นี่เป็นธรรมชาติดีนะครับ ผมว่าพระผมแท้นะครับ องค์ครูได้นะครับผมว่านะ นี่ครับสวย ใครจะว่าอย่างไงก็ช่างนะครับ สวยครับ ดูลวดลายครับ ตั้งแต่เม็ดไข่ปลามานะครับ นี่ครับ เป็นร่องสองข้างนะครับ ร่องมานี่ครับร่องเลยนะครับ จนจดนะครับ จนจดนี้เลยครับที่ว่าฝีมือครับฝีมือ ถือว่าละเอียด ถือว่างานละเอียดครับ ถ้าให้ผมให้คะแนนนะครับ ผมให้เต็มร้อยเลยครับนี่ฝีมือครับฝีมือ นี่ครับ สวย ผมว่าเป็นองค์ครูได้นะครับสำหรับพระผมองค์นี้นะครับ นี่ครับ สวยครับ เป็นคราบหลายๆอย่างที่จับนะครับกระตาหมากเนาะมันก็อย่างนั้นแหละครับ ผู้เฒ่าเคี่ยวหมากปูนแดงยังแน่แล้วเห็ดเฮียใส่ก็อาจจะติดคราบนะครับ ดูทันนะครับ โอ้หน้าตาหลวงพ่อเงินเรานะครับ เหมือนรัชกาลที่5เลยนะครับผม <laughs> มีหนวดด้วยนะครับ นี่เราดูแล้วท่านก็เหมือนยิ้มนะครับ <laughs> ผมดูไปบางครั้งเนี่ยผมเหมือนก็แปลกดีนะครับ รู้ถือว่านี่นะครับ ดูหูท่านนะครับ คมครับ คมชัด ดูสิครับ จุดบ่านะครับ ลึก ตามซอกต่างๆครับ ละเอียดครับ พระบ้านๆเราครับพระบรรพบุรุษตกทอดมา ละเอียดชัด ชัดเจนมากครับผมดูด้านนี้ครับก็ชัดครับ ดูสิครับ แตกต่างนะครับ จากดูคลิปหลายๆท่านนะครับ ไม่เหมือนนะครับ ผมว่าพระผมนี้หนึ่งได้นะครับลำดับหนึ่งได้เลยนะครับผม นี่ครับ ดูความละเอียดทุกๆอย่างนะครับ ทุกๆอย่าง รู้สึกว่าคล้องจองไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะดูด้านไหนด้านไหน มันคล้องจองไปหมดนะครับ ถือว่าถ้าประกวดนี่ผมว่านะ อันดับหนึ่งนะครับผม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าผมในความคิดผมนะครับ สันนิษฐานเองนะครับ นี่ครับ มีไข่ปลาดูสิครับ สวย ดูขอบในครับ คมครับ จิ๊บ ไม่กี่อย่างเขาไม่เท่ากันนะครับ ด้านในจะต่ำกว่าอยู่ ผมสังเกตดูนะครับ นี่ด้านนอกจะสูงกว่า ด้านในจะต่ำครับ ต่ำกว่า ก็ต่ำแต่ก็ยังมีคม มีสันคมอยู่นะครับ คมจิ๊บ นี่ครับ สวย ครับ ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ ก็จะเอาพระ บ้านๆนี่นะครับ ของบรรพบุรุษที่มีไว้ให้นะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับท้ายนี้ก็ให้พระพุทธเจ้าหลวงพ่อเงินนะครับปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม โดยเฉพาะประเทศไทยแล้วก็ปราศจาก อันตรายทั้งปวงนะครับผมปลอดภัยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ